الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขความสันติความจำเริญสลามะเราะห์มัตจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มี แด่พี่น้องที่รวมศรัทธาที่รักทุกท่านครับ ท่านพี่น้องที่รักครับ มีชายคนหนึ่งมาพบท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วก็ถามท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าโอ้ท่านรอซูลถ้าแม้นฉันเนี่ย ทำการละหมาดครบ5เวลา จ่ายซะกาต เมื่อครบกำหนด แล้วก็ถือศีลอดในเดือนรอมฎอน ยิ่งกว่านั้นยังได้ประกอบพิธีฮัจญ์ณบัยติลลาฮ์ฮารอม แล้วฉันจะได้อะไรกับสิ่งนี้ ความหมายคือพอเพียงแล้วหรือยัง แล้วก็จะได้การตอบแทนจากอัลลอฮฺตะอาลาอย่างไร ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็กล่าวว่าใครก็ทำดังกล่าวแล้วนะครับ คือใครปฏิบัติดังที่ชายคนนี้ได้ถามมาเนี่ย เขาจะได้ จากดุนยานี้ไปในสภาพที่ไปอยู่รวมกับบรรดาคนที่เป็นนบีบรรดาคนที่สัจจะทั้งหลาย บรรดาคนที่ตายในสมรภูมิรบ และบรรดาคนซอและห์ทั้งหลาย อิลลาอายะอุกวาลิดาฮิเว้นแต่ คนที่เขาเนรคุณสองบิดามารดา งั้นใครก็ตามนะครับ ที่มีฐานะเป็นลูกเนี่ย ไม่ว่าเขาจะชราภาพแล้ว หรือว่ายังหนุ่มยังสาว เขาไม่ต้องคิดเรื่องสวรรค์หรอกครับ เพียงแต่ทำให้พ่อแม่น้ำตาไหลเนี่ยกลิ่นอายสวรรค์เขาก็ไม่ได้ แล้วท่านพี่น้องทราบไหมว่า ในโลกดุนยาใบนี้เนี่ยคน ทำบาปเนี่ย อัลลอฮฺตะอาลาประวิงเอาไว้ยังไม่ลงโทษ เพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขอดุอาเอาไว้ ยกเว้นบาปหนึ่ง ซึ่งอัลลอฮฺตะอาลาไม่ประวิงเวลาเอาไว้ คืออัลลอฮฺตะอาลาลงโทษในดุนยานี่แหละ นั่นก็คือคนที่ เนรคุณผู้เป็นแม่และผู้เป็นพ่อ ในฐานะคนเป็นแม่เนี่ยนะครับ ได้อุ้มเลี้ยง ดูลูกมา สละทุกอย่าง บางคนเนี่ยนะครับ ให้ลูกทานนม จนกระทั่งเส้นเลือด ขึ้น ตามหน้าอก ทนเจ็บ หวังให้ลูกได้เจริญเติบโตและเป็นคนดี พ่อก็เช่นเดียวกัน ทำมาหากินเหงื่อแต่ละหยดเนี่ยไม่เคยเสียดายเลย หวังให้ลูกนั้นได้อิ่มหนำสำราญ แต่ลูกคนไหนก็ตามไม่คิดอย่างนี้ ที่จะทดแทนบุญคุณพ่อบุญคุณแม่เนี่ย ในดุนยานี้ เขาก็ทำมาหากินไม่เจริญ ให้เขาได้เงินเดือนมากมายขนาดไหนก็ตามแต่ความจำเริญไม่เกิดขึ้น อัลลอฮฺตะอาลาให้อัปยศในโลกดุนยานี้แหละ ตายไปจากโลกดุนยานี้สู่อาคิเราะห์ เขาก็จะรับแต่ความทุกข์ทรมานตั้งแต่อาลัมบัรซักเรื่อยไปจนกระทั่งวันกิยามะห์และก็ตลอดไปวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์